หลักสูตรจักรยานยนต์สำหรับคนที่ขี่เป็นแล้ว ขี่คล่องแล้ว แต่ยังไม่มีใบขับขี่ จะใช้เวลาเรียนทั้งหมด 15 ชั่วโมง แบ่งเป็นการเรียนภาคปฏิบัติ 10 ชั่วโมง และก็อบรมภาคทฤษฎีอีก 5 ชั่วโมง โดยท่าสอบนะคะที่เราจะใช้ในการสอบภาคปฏิบัติจะมีทั้งหมด 3 ท่า ท่าที่ 1 นะคะก็คือท่าทรงตัวบนลูกระนาด ท่าที่ 2 คือท่าทรงตัวบนทางแคบ โดยจะต้องทรงตัวให้ได้เวลาตั้งแต่ 10 วินาทีขึ้นไป ท่าที่ 3 คือการขี่รถหลบหลีกสิ่งกีดขวาง หรือที่เราเรียกว่าท่าซิกแซกนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือท่าสอบของหลักสูตรจักรยานยนต์ทั้งหมด 3 ท่าที่เราใช้ในการสอบใบขับขี่นั่นเองค่ะ หากใครกำลังมองหาที่เรียนขับรถ และพร้อมสอบใบขับขี่ที่โรงเรียนครบจบทันที ติดต่อได้ที่โรงเรียนสอนขับรถตุ้ยการันตี มีบริการทั้งหมด 16 สาขา สามารถจองคิวได้ฟรีที่ LINE @tui99 หรือเพจ Facebook ของโรงเรียนสอนขับรถตุ้ยการันตี ทั้งหมด 16 สาขาได้ตลอด 24 ชั่วโมง